บ้านมันก็คือบ้าน สิให้ไปอยู่ไกลปานใดสุดท้ายก็ต้องหาทางอันอวยคืนเมือ ต่อให้ไปอยู่ในห้องแอร์บ้านหลังหรูหราแต่ก็ลืมที่นอนเก่าๆห้องนอนเก่าๆครัวไฟเก่าๆเถียงนาห่างๆอยู่บ้านเฮาบ่ได้ดอก ต่อให้มันบ่งามหูงามตาบ่หรูหราบ่เรียบร้อย บ้านมันก็คือบ้าน เป็นพื้นที่เก็บออมความทรงจำความผูกพันมาแต่น้อย เป็นพื้นที่โอบกอดความรู้สึกสุขเศร้าเหงาปวง จุดเริ่มต้นของความรู้สึกฮักหรือเกลียดดีใจหรือทุกข์ท้อสมหวังผิดหวัง เริ่มต้นอยู่ตรงนี้ มันคือบ้านเฮาไงครับ บ้านที่พึ่งพาธรรมชาติใช้ชีวิตสุขทุกข์ตามต้นทุนชีวิตบากบั่นอดทน สู้ชีวิตติดดินบ่ออกจากบ้านก็บ่มีหน้าที่การงานหรูหรา บ่มีโอกาสก็แล่นค้นซอกหาบ่มีรถบ้านที่ดินก็ตั้งใจเฮ็ดงานเก็บเงิน อดแน่อิ่มแน่มาเฮ็ดมาสร้างหาสุขให้โตเจ้าของแล้วก็คนทางบ้าน ปัญหาต่างๆมากมายผ่านมาทักทายอยู่ซุมื้อซุเว็นแต่หลายคนก็ผ่านมันมาได้เทื่อแล้วเทื่อเล่าความฝันความหวังคือสิ่งที่ไทบ้านเฮาหอบติดโตไปนำไปสานต่อก่อฝันให้สำเร็จอย่างใจคนหวังเพราะเฮาซุคนเป็นความหวังของครอบครัวเป็นความหวังของหมู่บ้านและเป็นความหวังของประเทศเฮาซุคนมีค่าอย่าดูถูกเจ้าของเป็นเด็ดขาด ความสิ้นหวังมันเกาะกุมหัวใจสุผู้สุคนได้ตลอดเวลาแต่อย่างน้อยเฮาก็หาแนวเฮ็ดแนวแก้ให้ความท้อแท้ท้อถอยในชีวิตมันหายไปป่านใบไม้แห้งหล่นลงดินพัดเป็นใบเขียวต้นไม้พัดใบเพื่อเติบโตสัตว์บางชนิดลอกคราบเพื่อเติบโตส่วนคนเฮาใช้ชีวิตเพื่อเติบโต เส้นทางชีวิตในอดีตเป็นครูสอนเป็นบทเรียนความเจ็บช้ำเสียให้เฮาแข็งแกร่งคราบน้ำตาฮอยยิ้มเสียงหัวขวัญที่เคยผ่านมาสิบอกเฮาว่าชีวิตต้องก้าวย่างตามทางไปจั่งใดอันใดเฮ็ดแล้วบ่ดีบ่มักบ่สบายใจเฮาบ่เฮ็ด เฮามีชีวิตบ่ต่างจากคนทั่วไปสุขได้ฮ้องไห้เป็นมีความเป็นไทบ้านที่ปรับตัวเปลี่ยนแปลงใช้ชีวิตตามยุคตามสมัยที่เปลี่ยนแปลงไปโหยหาความสุขในอดีตและอนาคตพยายามเฮ็ดให้เจ้าของมีความสุขอยู่ซุมื้อซุเว็นแต่ความสุขที่หลายคนแล่นวนนำหามันอยู่ไสกันแน่มันอยู่เทิงตึกสูงเสียดฟ้ากลางเมืองหรูหราหรืออยู่ที่ใจของเฮาเอง สุขแต่ละคนบ่คือกันสุขของไทบ้านเฮาอาจบ่ได้เฮ็ดให้คนอื่นมีความสุขนำเพราะความสุขที่แตกต่างกันก็เฮ็ดให้วิถีที่แตกต่างในเมืองกับกลางทุ่งนาป่าเขามันต่างกันแม้นอยู่ว่าหลายคนโหยหาการคืนถิ่นฐานบ้านเกิดแต่ด้วยภาระหน้าที่วิถีชีวิตที่เปลี่ยนไปเฮ็ดให้คนออกจากบ้านไปเป็นสิบยี่สิบปีก็บ่ทันได้กลับเมือบ้านอยู่ บ่ว่าอีหยังสิเปลี่ยนไปไกลปานใดดนปานใดไทบ้านก็คือไทบ้าน ยังหากินหาอยากพึ่งพาธรรมชาติ พื้นไร่พื้นนาป่าเขาอาจสิเปลี่ยนไปตามระบบนายทุน แต่มันบ่ได้หายไปไสสุคนปรับเปลี่ยนการใช้ชีวิต ให้เจ้าของอยู่ในยุคสมัยได้อยู่ แม้ว่าภาพในอดีตมันค่อยๆเลือนหายไปหลายสิ่งหลายอย่างสำหรับบ้านเฮาจังใดมันก็คือบ้านเฮาสิสุขสิทุกข์สิบ่ร่ำรวยหรูหราแต่หลายชีวิตก็หอบเอาความหวังกลับมาพึ่งพาผืนดินบ้านเกิด กลายเป็นปลายทางปลายฝันยุคแล้วยุคเล่า